ตอนนี้จะขึ้นแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
โอ้โหสแตนนิดเดียว โอ้เห็นตัวนิดเดียวนะครับ
พี่น้องที่เคารพรัก ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาที่ จตุจักรในฐานะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งนอกจากจะมีเพื่อนสส อีกหลายท่านที่มาอยู่ที่นี้ ก็ยังมีคนรุ่นใหม่ ที่ได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์ อีกจำนวนมากพอสมควรนะครับที่ใส่เสื้อยืดสีขาวอยู่ข้างหน้าผมนี้ ซึ่งคนเหล่านี้ก็คือคนที่ได้ตัดสินใจว่า อยากจะเข้ามาทำงานการเมือง ด้วยความเชื่อมั่นว่าการเมืองในระบอบประชาธิปไตย การเมืองในระบบพรรคการเมืองเท่านั้น ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างตรงจุดตรงตาม